กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูเหรียญหนึ่งบาทปีพศ สองห้าสามสองนะครับผมทั้งหมดมีอยู่หกเหรียญเราจะมาดูว่าแบบไหนมีราคานะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
โฆษณาครับผมโฆษณา มาครับท่านผู้ชมเหรียญที่หนึ่งครับผม
ผมก็ไม่ได้รับซื้อด้วยและผมก็ไม่ได้รีวิวนะครับเราแค่มาดูกันเฉยๆครับแบบไหนราคาแพงเห็นมีคนว่าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นโอเคครับ และต้องบอกท่านผู้ชมนะครับผมเป็นมือใหม่นะครับผมไม่ได้เก่งนะครับดูไม่เป็นด้วยซ้ำครับ ใครมีความรู้ก็มาแลกเปลี่ยนกันครับผมท่านผู้ชม
เหรียญที่สอง
ช่องผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับช่องผมมันเป็นช่องขายเหรียญครับแต่ที่ทำไมไม่ไม่มีการ เขียนคำติดต่อเพราะว่ายังไม่มีใครซื้อไงครับผมก็เลยยังไม่ได้เขียนครับ
เหรียญที่สาม
ช่องผมไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับช่องผมเป็นช่องมือใหม่ขายเหรียญ channel นะครับผมท่านผู้ชมอย่าเพิ่งด่าผมนะครับว่าลงคลิปทำไมนะครับ
เหรียญที่สี่
ช่องผมมือใหม่ขายเหรียญ channel ผมก็ต้องลงคลิปเหรียญใช่ไหมล่ะครับท่านผู้ชมจะให้ผมไปลงคลิปอย่างอื่นก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ช่องนี้เป็นช่องขายเหรียญนะครับท่านผู้ชมหากพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ ช่องนี้ช่องขายเหรียญดูเหรียญแค่นั้นเองครับท่านผู้ชม
มือสั่นหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับผม มือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับมือใหม่ครับ เหรียญที่ห้าครับผม
คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้บรรยายนะครับเพราะว่าผมบรรยายไม่เก่งครับขอโทษด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เราจะมาดูกันอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมขอโทษจริงๆครับ ผมจะไม่บรรยายแล้วนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มเมื่อยมือแล้วครับผมท่านผู้ชม เอาโอเคครับเหรียญสุดท้าย โอเคครับเหรียญสุดท้ายครับผม เมื่อกี้คลิปมันหลุดไปครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าใครรู้ก็ช่วยมาบอกหน่อยนะครับว่าแบบไหนมีราคาเหรียญไหนพศนี้มีราคาไหมครับผมมาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับผมท่านผู้ชม ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเล็กๆให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมะเงยดะอาวมิงกะลาบาสลามอะลัยกุมไฮวัสบกาย